กรุงเทพมหานครร่วมกับผู้ค้าปากคลองตลาดทำกิจกรรมทำความสะอาดใหญ่นะครับหรือว่า Big Cleaning Day ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้จะอนุญาตให้ค้าขายได้ต่อหรือไม่จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตพระนครผู้ค้าปากคลองตลาดร่วมกันทำกิจกรรมตักมูลตักบาตรพระสงฆ์ ยี่สิบ รูปบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งสะพานพุทธเนื่องในวันมาฆบูชา จากนั้นก็ร่วมกันทำความสะอาดถนนโดยรอบปากคลองตลาดนะครับตามข้อตกลงระหว่างผู้ค้ากับกรุงเทพมหานครที่จะรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งวันนี้กทมกำหนดห้ามค้าขายบริเวณดังกล่าวแล้ว นายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากทมบอกว่าขณะนี้กทมอยู่ระหว่างการจัดหาสถานที่รองรับผู้ค้าแห่งใหม่เบื้องต้นจึงยังอนุญาตให้ผู้ค้าปากคลองตลาดค้าขายต่อไปได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
ได้มีความตกลงร่วมกันครับว่าเราจะขอให้พยายามดูแลพื้นที่การค้าบริเวณปากคลองตลาดนี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่สุดจนกระทั่งถึงกำหนดวันที่กำหนดไว้ แต่ขณะเดียวกันนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีเราก็ตกลงร่วมกันนะครับว่าไม่ว่าผู้ค้าก็ดีหรือกรุงเทพมหานครก็ตามนั้นก็จะหาที่นะครับจะพยายามหาที่ให้เขาได้ค้าขาย เพราะว่าที่นี่มีทั้งการค้าค้าส่งค้าปลีกและค้าเบ็ดเตล็ดนะครับแล้วก็เข้าใจว่าอยากจะเป็นไปทั้งระบบเพื่อจะคงความเป็นตลาดไว้ ซึ่งเราก็แก้ปัญหาร่วมกันนะครับ
และหากครบกำหนดที่กทมอนุญาตให้ค้าขายและยังไม่สามารถจัดหาตลาดแห่งใหม่ได้อาจจะต้องหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะอนุญาตให้ค้าขายต่อในจุดเดิมได้หรือไม่ สำหรับจุดที่กทมอนุญาตให้ค้าขายได้ก็คือจุดผ่อนผันช่วงกลางวันผู้ค้าจะต้องดูแลไม่ให้มีรถจอดกีดขวางการจราจร และจุดผ่อนผันช่วงกลางคืนอนุญาตให้ค้าขายได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีหากผู้ค้าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงก็จะถูกยกเลิกครับ